ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาทำความสะอาดนะคะกำลังชวนลูกๆหลานๆมาทำความสะอาดบ้านปู่นะคะ มื้อนี้เป็นการทดสอบนะคะ ทดสอบใส่น้ำตกนะคะ สวยงามนะเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ยังน้ำตกยังขาดลูกเล่นอยู่นะคะอ่าแม่แม่มวยผมเราก็ยัง <laughs> บ่ท่านได้มีเอ่อไม่มีปั๊มน้ำนะคะปั๊มน้ำอันนี้ปั๊มน้ำที่เฮาใส่อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นปั๊มของช่างนะคะของพ่อช่างนั่นเอ่อเพิ่นกำลังเก็บกวาดอ่าเป็นบางที่เนาะค่ะเอ่อเราทดสอบการใช้เนาะค่ะจะต้อนรับแขกไปไทยมาในวันที่สิบเจ็ดนี่เนาะค่ะอยู่ที่วัดคำปะกั้งนะคะอยู่วัดเอ่อคำปะกั้งคำหงเรื่องคำแสนสุขนะคะคือวัดป่าเอ้ยพูดผิดค่ะวัดทรงสิริพัฒนารามนะคะเพิ่นจะมีบุญทอดเทียนนะคะเอ่อผู้ใดจะทำบุญกะมารวมเด้อค่ะมารวมอยู่ที่วัดเอ่อทรงสิริพัฒนารามเด้อส่วนตัวแม่ครูก็จะมาเฮ็ดเอ่อโรงทานด้วยกันค่ะมื้อนั้นเนาะบุญทอดเทียนค่ะมาเด้อค่ะยังคือประท่านได้ออกอยู่ว่าเฮ็ดหยังเนาะค่ะอ๋อมีเด็กน้อยด้วยเด็กน้อยมาชมอ่าเด็กน้อยมาชมน้ำตกเหรอลูกเนี่ยเนี่ยดูดูน้ำตกน้ำตกชอบมากบรรยากาศเพื่อนน่ะนะอ่านี่เห็นไหมลูกเนี่ยเนี่ยเออเด็กชอบมากค่ะเด็กน้อยชอบชอบเหรอลูกเออชอบน้ำตกไม่ร้องเลยเออนี่แหละค่ะสวยงามค่ะอ่าคือคือเพิ่นบอกว่าเอ่อน้ำเราจะมีการจัดจัดเก็บแบบนี้นะคะแบบนี้จะเป็นเหมือนกับน้ำวนนะคะแต่ว่าจะใช้ไดไดตัวใหญ่เลยเด้อค่ะอืมแต่ว่าเพิ่นเพิ่นใส่ผ้ากองไว้นะคะบ่ให้ขี้ฝุ่นเข้าไปในไดนะคะอันนี้เป็นไดของพ่อสร้างเนาะค่ะเป็นไดของพ่อสร้างเอามาทดสอบทดลองด้านหลังก็สวยงามนะคะด้านหลังเพิ่นก็สวยงามเบิดยังขาดลูกเล่นนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะอ่าก็สักเอ่อกำลังปรึกษากันอยู่ปรึกษากับเพิ่นว่าเฮาจะเฮ็ดจั่งใดมาจั่งใดเนาะค่ะแต่ว่าเอ่อมันเป็นต้นไม้ใบเขียวหมดเนาะค่ะเป็นต้นไม้ใบเขียวบดเดี๋ยวอ่าจะหาลูกเล่นที่เป็นเป็นดอกไม้ ที่เอ่อส่วนมากก็จะเป็นกล้วยไม้เนาะ ที่ที่จะสามารถเอาขึ้นได้เนาะค่ะ เอ่อกล้วยไม้แม่ครูก็มีมีอยู่เนาะ เพิ่นก็เอาขึ้นเป็นบางส่วน แต่อันนี้เนี่ยนี่นี่มันแก่แล้วมันกำลังจะขึ้นดอก อันนี้ตั้งแต่สมัยที่เอ่อ ลูกศิษย์ลูกหาซอยกันเนาะค่ะซอยกันซื้อมาต้นไม้เป็นบางส่วนก็นี่แหละค่ะ ก็เฮ็ดขึ้นมา มันบ่มีผู้ดูแลเนาะค่ะ ก็รกอยู่นะคะ ก็ก็รกอยู่อ่ะเด็กๆมากวาดเลย เด็กๆมากวาดเอ่อตัวนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วก็จะเอาเอ่อขึ้นไว้คือเก่าเด้อค่ะเอ่อตรงโน้นที่ที่เพิ่น ได้เอามาเฮ็ดเนี่ยก็คือตัดตัวนี้ออกเนาะค่ะ มันก็เลยเอ่อจะมีมีเหลือเนาะค่ะมีมีเหลืออยู่ ก็คงจะเอามาแขวนไว้เหมือนเดิม รอให้เขาทำเสร็จก่อนเนาะนี่สถานที่ตรงนี้ก็จะรกเนาะค่ะ รก อืม ต้นไม้เป็นบางส่วนก็เอามาปลูกด้านหลังเนาะค่ะ นี่กุหลาบแม่ย่าก็เหลืออยู่ประมาณนี้เนาะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวคำพาพาโชคจะมาตัดอีกเที่ยนึงค่ะ จะมาตัดอีกเที่ยนึงแม่ครูเคย เคยจ้างเขามาทำรอบนึงแล้วนะคะ เนี่ยเอ่อจ้างสองพัน สองพันห้าเนาะค่ะแม่ครูเอ่อจ้างเพิ่นมาทำความสะอาดตรงนี้รกอีกแล้วท่านผู้ชมนี่ รกอีกแล้ว เนี่ยรกอีกแล้วมันขึ้นอีกแล้วตะกี้ที่เฮาจกเนาะเฮาก็ใส่เอ่อ รถแมคโครเนาะค่ะ รถแมคโครดุด ขุดนะคะแต่จ้างให้เจ้าตัดน่ะ จ้างจ้างตัดน่ะเอ่อ สองพันห้าเนาะค่ะแล้วแม่แมคโครใส่แมคโครอีกเนาะค่ะแมคโครก็อยู่ที่หมื่นห้าเนาะค่ะที่ที่จะ จกจกขี้ดินขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดเป็นพื้นที่ตะกี้งามงาม เดี๋ยวนี้รกอีกแล้วรกอีกแล้วนะคะ นี่หมู่บ้านนี่คำพาพาโชคนะคะเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยได้มาทำความสะอาดให้ปู่แต่ยังบ่เสร็จดอกค่ะ เมื่อวานฝนตกก่อนนะคะฝนตกก่อนก็เลยได้มาเอ่อ เอาเอาอันนี้ออกก่อนมีมีดนะคะ เห็นว่ามันมีดิน คำพาพาโชคฝันว่าจั่งซี้ท่านผู้ชม ฝันว่าเอ่อมีผู้เฒ่าเนาะค่ะมีมีผู้เฒ่าผู้หนึ่ง พาคำพาพาโชคนี่มาลานพญานาค มาลานพญานาคเนาะค่ะแล้วก็บอกคำพาว่า เอ่อ ปู่น่ะ ปู่น่ะถูก ถูกก้อนหินทับเนาะค่ะถูกก้อนหินทับ โอ้ พื้นทรุดนะคะเนี่ย พื้นทรุด พื้นดินทรุด แต่ก็ยังโชคดีนะคะเนี่ย อืม โชคดีนะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน อันนี้พื้นที่นี้ทรุดนะคะ พื้นดินทรุดยุบลงเลยเด้ ยุบลงเลยเด้อค่ะ แต่ว่าตัวองค์ปู่ไม่เป็นไร เพราะว่าเฮา เฮา เอ่อ ใส่ตอม่อนะคะ ใส่ตอม่อตั้งแต่แรกนะคะ ก็เลย เลยบ่เป็นหยังเนาะค่ะ เอ่อ อืม นี่ค่ะ มัน มันก็ทำให้พื้นจากขององค์ปู่น่ะ นี่ มี มี มีหลุดออกจาก เอ่อ ตัว ตัวนี่อยู่นะคะ นี่ แต่ว่าองค์ปู่ไม่เป็นไรนะคะ อ่า ดินมันอาจจะยุบลงนะคะ อืม นี่เป็นปีที่สองที่สามแล้วเนาะ นี่ อืม ทำไมปู่เก่งจังเลย อาจจะเป็น เป็นพื้นที่แบบลงนะคะ แต่ว่าตัวปู่ไม่เป็นไร เออ เก่งจังเลย เก่งค่ะ เออ เก่งมากๆ อืม และอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ตัวช่วง ช่วงที่เราทำตอม่อนะคะ ก็คือช่างเพิ่น เอ่อ เฮ็ดแม่ครู อ่า มีความรู้สึกว่าด้านหลังเนี่ยจะ จะทำตอม่อไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เนาะค่ะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าตัว ตัวองค์ของปู่องค์ย่านี่ไม่เป็นอะไรเนาะ อืม มาทำความสะอาด เอาไม้กวาดกวาดเลยลูก เออ ไม้กวาดกวาดลูก สวยงามเลยท่านผู้ชม เออ
เอาไม่กวาดมา
วันที่ วัน วันเสาร์นี้นะคะ ค่อยจะทำพิธีเอาตัวเลขขององค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะ มื้อนี้กะพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าแม่ครู เอ่อ มาเมืองเด้อ มาเมือง เพิ่นว่า มื้อนี้จะทดสอบ ทดสอบน้ำตกมื้อแรกเนาะค่ะ เพิ่นบอก อ้าย ครับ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  เฮ้ย เนี่ย เด็กน้อย เด็กน้อยมาช่วย อ่า มาทำความสะอาดเหรอลูก
ไปไหนหมดมาแล้วจะ
อ่า ทำความสะอาดช่วยให้ปู่เนาะ
แม่ลูกแก้วมาจะไหนเนี่ย
อืม ลูกแก้วนี่ไง
ป้าเฮียมาไก่ วางได้ไหมนี่
เออ
นี่ไง
โอ้ ลูกแก้วหลุดอีกแล้ว แสดงว่าเพิ่นบ่รู้
ได้ได้ วิกูก็แตกว่าตั้งแต่นั้นโอ๊ยมันหลุดหรือเปล่าแล้วเห็ดหลุดหรือเปล่า
เออ หลุดหลุดหลุด
กวาดกวาด
ลูกแก้วปู่หลุดนะ นี่ค่ะมัน นี่ ลูกแก้วหลุด หลุด เดี๋ยวต้องหาวิธี
เอามาปล่อย ชนไล่
หาวิธีทำ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ช่างทำ ต้องเจาะ เจาะแบบใด ทั้งขององค์ปู่องค์ย่าเลย ค่ะ องค์ปู่ก็เป็นนะคะ นี่ ลูกแก้ว ลูกแก้วหลุดค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะหา เอ่อ ช่างมาทำเนาะค่ะ เอากวาดดีๆลูก กวาดดีๆ กวาดข้างในนู่น อ่า ข้างหน้าก็โอเคแล้ว อืม น้ำตกสวยงามค่ะท่านผู้ชม มาดูบรรยากาศสวยงาม รอบๆพื้นเนาะค่ะ รอบๆพื้นนี่อ่าก็จะทำเหมือนกันนะคะ แต่ก็คือว่านะคะ งบประมาณก็บ่ได้มีเนาะ เอ่อ จะค่อยๆพัฒนาไปให้ปู่ ปู่เอ้ย ลูกหลานมามีเงินมีทองมาพัฒนาให้ปู่เด้ ให้สามตัวตรงๆจักงวดเสียงดังปังจักเทียแหน่ปู่เอ้ย เออ อย่าให้เต้าสองตัวหลายให้สามตัวจักงวดเนี่ยปู่คันสามงวดติดแถวนี่งามเบิดเลยเด้ปู่นี่ จะสวยงามหมดเลยนะปู่นะ เออทรายเราก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ อันนี้ทรายกับพี่สาวนะคะ พี่สาวจากกทมเพิ่นมาเป็นเจ้าภาพให้เนาะค่ะ ก็จะหมดแล้วเออนี่ค่ะ จะหมดแล้วทรายก็ดี แต่ว่ายังยังไม่เสร็จดีนะคะ เพราะว่ารอบๆนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าจะเฮ็ดทางเดินหรือว่าจะเฮ็ดเป็นแบบว่าเหมือนเราอ่าเหมือนเหมือนเหมือนเฮามาอยู่ป่าหิมพานต์อีหยังประมาณนี้เพิ่นว่าจะจะสร้างเป็นระบบแบบนั้นนะคะ ส่วนเอ่อแม่แม่มวยผมเนาะค่ะ แม่มวยผมนี่ก็บ่ทันได้มีปั๊มเนาะค่ะบ่ทันได้มีปั๊มใส่เด้อค่ะ อืมไผสิมาเป็นเจ้าภาพซื้อปั๊มให้เนาะค่ะ แต่อันต้นไม้ที่อยู่ตรงกลางเนาะค่ะต้นไม้อยู่กลางๆเนี่ย เดี๋ยวจะหาลูกเล่นใหม่เนาะค่ะ หาลูกเล่นใหม่เอ่อมาใส่เพื่อว่าจะได้มีมิติขึ้นเนาะค่ะ จะได้มีมิติ แต่น้ำตกสวยงามมากค่ะ อืม ตอนนี้เฉพาะค่าช่าง ค่าช่างเบิดเท่าใดก็พ่อช่างอ่ะตอนนี้ค่าช่างสี่หมื่นกว่าบ่ค่ะ ตอนนี้เอ่อเฉพาะค่าช่างนะคะ หมดไปสี่หมื่นกว่าบาทแล้วเนาะค่ะอ่าเพราะเอ่อช่างเนี้ยก็คือไม่ได้ทำหลายมือนะ นี่เฮ็ดมือเดียวค่ะเฮ็ดมือเดียวสวยงามมากๆค่ะนี่เป็นเอ่อเป็นที่เพิ่นเว้าไว้แต่แรกเนาะค่ะ ว่าจะมีน้ำตกพร้อมเนาะค่ะ มีน้ำตกอ่าให้ปู่นำเนาะค่ะ สวยงามท่านผู้ชม ผู้ใดอ่าแวะไปเอ่อผ่านมาเนาะค่ะอยู่ที่วัดทรงศรีพัฒนารามเด้อค่ะ มากราบมาไหว้องค์ปู่องค์ย่านะคะศักดิ์สิทธิ์หลายๆคนมาขอโชคขอลาภหรือว่าเอ่อขอที่เฮาอยากได้นะคะบ่ว่าจะเป็นอ่าเพิ่นเอิ้นแง่งเนาะค่ะ ปู่เอิ้นแง่งนะคะก็มีคนสำเร็จหลายคนนะคะ แต่นั่นก็ตามบุญตามวาสนาเฮานำอีกแล้วนะเนาะค่ะ เออถ้าผู้ใดบ่ทันได้ได้ก็แสดงว่าบ่ทันได้ถึงคิวเฮาเด้อ นี่ค่ะ องค์ปู่องค์ย่านะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆเนาะค่ะ เนี่ยมาชม มาชมน้ำตกกับแม่ครูนะคะ กับปู่วันเสาร์เด้อค่ะแล้ววันวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสเนี่ยแม่ครูก็จะเดินทางไปกาฬสินธุ์เนาะค่ะ ก็จะให้ลูกศิษย์ที่อยู่กาฬสินธุ์เตรียมของไว้ให้ก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไปจากจากที่นี่เนาะค่ะ จะเอาไปจากที่นี่เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เอ่อคงเด็กๆที่เป็นนางรำก็คงจะฝึกรำนะคะ ก็คงจะฝึกรำรอนะคะ ส่วนเอ่อในด้านอื่นแม่ครูก็คงจะเตรียมอ่าไปจากพี่พร้อม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเอ่ออาจารย์ท่านก็คงจะเตรียมอยู่ที่โน่นนะคะอ้าวผู้ใดอยากโชคดีนะคะ ก็ขอพรจากปู่จากย่าเด้อค่ะอาชมบรรยากาศตอนเย็นมาชมน้ำตกนะคะบ่ได้มาถ่ายทำองค์ปู่องค์ย่านี่นานแล้วนะคะธุระหลายนะคะ แต่ว่าแม่ครูจะมาอ่ามาคอยแวะเวียนอยู่ค่ะ มันมาดู มาดูเอ่อย่านชำรุดย่านหยังกับมาคอยเมืองแล้วก็ซอยพระอาจารย์เพิ่นบูรณะไปนำเนาะค่ะเพราะว่าของอันไหนที่เราสร้างไปแล้วนะคะสร้างไปแล้ว มันก็ต้องมีเอ่อผุพังชำรุดเป็นบางส่วนบ้างเนาะค่ะเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปนำดูแลไปนำให้มันสวยงามคือเก่านะคะ ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ที่เพิ่นมาสร้างให้เนาะค่ะเจ้าภาพอ่าหลักแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆคนมาสร้างเนาะค่ะก็นั่นก็คือเป็นเอ่อบารมีขององค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะที่ได้ร่วมลวกลูกหลานๆมาซอยกันสร้างเนาะค่ะ น้ำตกสวยงามมาก เดี๋ยวจะมีมิติมากขึ้นกว่านี้นะคะ ส่วนเลขเล่านะคะ เข้าไปดูในเอ่อเฟซของแม่ครูนะคะ คือนงนุชจันทคุณนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ เดี๋ยวอยู่ในกลุ่มก็จะลงให้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ